แสมเนี่ยมาจากชื่อของทั้งปูแสม และต้นแสมซึ่งเป็น ระบบนิเวศป่าชายเลนนะคะของภาคตะวันออกที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ รักแสมที่เนินเคาะเนินเคาะอยู่ตรงไหนปกติจริงๆนะคะชื่อเนินเคาะเนี่ยนึกไม่ออกจริงๆว่าอยู่ส่วนไหนแต่พอบอกอ๋อเนี่ยค่ะมันถ้ามาแกลงแล้วก็คือมีเนินเคาะมีตรงนี้มีสะพานรักแสม พอมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำกิจกรรมอื่นๆได้ด้วยค่ะไม่ว่าจะการ จะจะช่วยปล่อยปูเข้าธนาคารปูหรือว่าทำซังเชือกบ้านปลา
มันเป็นอาหารพื้นบ้านค่ะเราทำกันมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณแม่
มีเงินร้อยหนึ่งซื้อได้สามกล่องเนี่ยไปฝากย่าฝากยายฝากใครได้สามคนเลย คือขายถูกแล้วอร่อยด้วย
และตรงนี้สามารถเชื่อมต่อกับเส้นถนนเฉลิมบูรพาชลทิศซึ่งเป็นเลียบถนนเลียบทะเลกับภูเขาที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ
ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 